สวัสดีค่ะเด็กๆพบกพับรูเก๋อีกครั้งนะคะในสัปดาห์หนึ่งสามทำได้เรื่องการแต่งกายเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการแต่งกายมีอะไรบ้างเสื้อค่ะกางเกงค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีคววรูเบ์มาแต่งตัวให้เด็กๆได้ดูกันนะคะตอนนี้่ะคคกูเก๋สวัสดีค่ะครูเบล ค่ะเด็กเกเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูเยจะแต่งกายให้เด็กดูนะคะเดยวเด็กมาดูกันนะคะว่าอันดับแรกคุณครูเจะทำอะไรนี่ค่ะใส่กางเกงก่อนเลยใส่กางเกงให้เรียบร้อยนะคะก็เสื้อค่ะสวมแขนทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ติดกระดุมใหเรียบร้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วสง่งให้คุณครูในลไลน์กลุ่มด้นะคะ หลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คุณครูเบียก็มีนิทานมาฝากเด็กๆกันนะคะไปชมกันเลยค่ะนิทานเด็กดีพี่ปอกับน้องปานตอนเราแต่งตัวเองได้เช้าวันหนึง่งอากาศแจม่มใสแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อนขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาวตื่นได้แล้วน้องปานน้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงี้ยก่อนที่จะถามว่าเช้าแล้วหรือคะพี่ปอเมื่อสองพี่น้องแปรงฟันล้นางหน้าและอาบน้ำเสร็จแล้วพี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่า วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหมดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆที่เราแต่งตัวเองได้น้องป่านเห็นด้วยแต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อนเรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอน้องป่านสงสัย เราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเองพี่ปอบอกวันนี้อากาศดีเราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆแล้วกันพี่ปอเสนอดีค่ะเพราะน้องปานอยากใส่กระโปรงอยู่พอดีน้องปานเห็นด้วยเอแล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดีชุดชั้นในหรือถุงเท้านะ พี่ปอเอ่อยยังไม่แน่ใจก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรกทำให้น้องปานหัวเราะขำเราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่หรอคะน้องปานพูดแนะ่จริงด้วยสิมาพี่จะช่วยใส่ให้พี่ปอเอื้อเฟื้อจากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้อ อ๋อเวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้านเอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะพี่ปอสอนพลางหยิบเสื้อมาสวมน้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้างเอพี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่านใส่เสื้อกับด้านหรือเปล่านี่ไงเอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ้ะพี่ปอเอ่ยทักจริงๆด้วยค่ะ น้องปานใส่เสื้อกลับด้านมีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วยฮ <c oughs> น้องปานขำตัวเองจากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวมแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเองพี่ปอคะพี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้างใส่ลงไปในขากางกเกงข้างเดียวกันนะคะน้องปานทัก พร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชายในที่สุดพี่ปอก็ใส่กงเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกันการแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรารู้จักฝึกขัดนะคะพี่ปอน้องป่านออกพวามหินใช่จ้าดูสิเราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้ พี่ปอเอ๋ยอย่างภูมิใจทางหันมามองตัวเองและน้องสาวแต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะน้องป่านมองดูที่พี่ชายก่อนเอ่ยทักพี่ปอหันมามองดูบ้างแล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกันเพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเอง นั้นน้องปานใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ้าพี่ปอหัวเราะขำพี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องปานเหมือนกันนะคะๆๆๆน้องป่านก,ก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกันปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้งคราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้นและสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวมจากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหิบรองเท้ามาสวมแต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหาเพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลยการผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอน้องปานบนขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดีจึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกลองเท้าจนเสร็จเรียบร้อยนี่ลูกๆแต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะเก่งจังเลยคุณแม่กล่าวชมทำให้พี่ปอกับน้องปานภูมิใจพวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่น้องปานเอ่ยขอ ได้สิจ้าคนเก่งของแม่แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะคุณแม่กล่าวเตือนทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวมก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข สวัสดีคะ่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูจูมอีกครั้งหนึ่งนะคะเดก็กๆคะจากก่อนหน้านี้ที่คุณครูหลายๆท่านได้มีการมาสอนเกี่ยวกับการทํากิจ,จกรรมต่างๆนะคะสําหรับวันนี้เนี่ยเด็กๆคะคุณครูอยากจะให้เดก็กๆ ทำการพิมพ์นิ้วมือแล้วทําเป็นรูปวงกลมนะคะแล้วส่งคลิปวิดีโอสั้นๆน,นะคะหรือภาพถ่ายมาให้คุณครูจุ๋มที่รายกลุ่มด้วยนะคะสําหรับวันนี้บ๊ายบายคะ่ะ